เป็นยังไงบ้าง
โอ้
<laughs> แล้วพี่จะเข้าตรงไหนแล้วเนี่ย
เข้า
เข้าตรงนี้เลยนะ
โอ้มาตรงประแจ
เข้าตรงนี้เลยนะอุ้ย โอ้อ้าว เสื้อ
โอเค
แล้วก็รูปภาพพร้อมลายเซ็นด้วย
มีรูปภาพด้วยใช่ไหมพี่แบงค์
ใช่ครับ
มันมีรูปอะไรมั่งพี่
เป็นรูปหัวรถจักร หัวรถจักรโดเรมอน
โอ้
ชอบไหม
โอ้
<laughs> เออ แล้วเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
ครับ
ติดตามนานหรือยัง
ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะผม
ตั้งแต่ปีที่แล้ว ดีใจไหม
ครับ
ได้เห็นตัวจริงหรือยัง
ได้เห็นแล้ว
หล่อไหม <laughs> อ้าว
โอ้ยเดี๋ยวผมไปถ่ายกันข้างในดีกว่าตรงนี้มันแดดมัน
เอาให้พี่เข้าไปข้างในเหรอ
ครับมันแดดมันถ่ายมันไม่ค่อยเห็น
ไม่ถ่ายกับทางรถไฟล่ะ จะได้สวยๆ
มาถ้างั้น
เออ ถ่ายกับทางรถไฟดีกว่า มาทางนี้ <laughs> เอ้ย
ตรงนี้เป็นประเจมันแยกไปชานชาลาที่เท่าไหร่ได้พี่
ไหน
เนี่ยฮะทางเนี้ย
ไอ้แจตัวนี้เหรอ แจตัวนี้ไปหลังหอ วิ่งไปรางเก่า
ถ้าไอทางโค้งที่มันแยกออกไปมันจะไปรางที่เท่าไหร่พี่
ทางโค้งไหน
เนี่ยฮะที่มัน เนี่ย
รางเนี่ยเหรอ รางริมสุดเนี่ยเหรอ
ครับรางริมสุด
วิ่งวิ่งไปนี่รางเก่าด้านหลังหอสัญญาณนี่
แล้วถ้าเกิดเม็ดถ้า รางหนึ่งกับสองรางหนึ่งมันจะมารวมกันที่รางสองแล้วรางสองมันจะมารวมกันที่3 4ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะวิ่งตรงมาอันนู้นมันเป็นรางไปไหนพี่
อันนั้นรางไปโรงงานครับ ราง567รางแยกไปราง567
แล้วถ้ารางนู้นสุดนู่นนะพี่
ไหน รางอันนั้นรางตันไงนั่นไงที่ไปนิ้งหน่องไงไปเครื่องกั้นไง
นู่นเลยครับ อันนั้นเขาเอาไว้จอดรถอะไรพี่ถ้าเป็นรางตัน
เอา เอาไว้สับเปลี่ยนเฉย
<laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนเฉย
ใช่เอาไว้สับเปลี่ยนเฉย
แต่ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยเห็นเขาวิ่งเข้ามากันในนี้หรอก
ใช่ไหม
ส่วนมากก็จะเป็นเนี่ย
แล้ววันนั้นได้อยู่ไหม
วันไหนครับ
วันที่ทะลุเครื่องกั้นไปทางนู้นอ่ะ
โอ้
<laughs> ได้อยู่เปล่า ได้ยินเสียงไหม
โอ้ อันผมมาไม่ทันผมมาตอนที่เขากำลังกู้ขึ้นเนี่ย
เหรอ เออ
อิ๊ว
นึกว่าเอาไปยืนอะไรในแดดเรายืนในร่มนี่
ต้นมะม่วง
เออไปยืนกลางแดดร้อน เออ
แล้วก็ถ้ามันอันนี้มันสามรางนี่มันจะไปรวมกันเป็นรางเดียวตรงก่อนถึงเครื่องกั้นใช่ไหมพี่
อันไหนใช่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 ไปรวมตรงนู้นแหละตรง
เนี่ย มันจะเข้าทีละรางหรือว่าสามรางนี้มันจะมันบรรจบพร้อมกันทีเดียวพี่
อันนี้รางอันนี้ราง รางหนึ่งรางสองรางสามรางสี่รางห้านี่ตรงนี้ชุดแรกเนี่ย แล้วก็ชุดนู้นเป็นราง6 7 8 9 10ถึง15
โอ้
เออ
ย่านสถานีรถไฟนครราชสีมานี่ก็ใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่ใหญ่ที่สุดแล้วล่ะ
ว่า ระหว่างบางซื่อกับที่นี่อันไหนมันใหญ่กว่ากันพี่
บางซื่อเหรอบางซื่อน่าจะใหญ่กว่านะ บางซื่อน่าจะใหญ่กว่าแต่สถานีบางซื่อรางไม่เยอะเท่าโคราช
ของโคราชนี่มหาศาล
รางไม่เยอะเท่าโคราช ชื่ออะไรรายงานตัวก่อน
ชื่อฮาร์ดพี่
ชื่อฮาร์ดเดี๋ยวพี่จะเอาลง YouTube ด้วย
ได้พี่ได้
อยากลงช่อง YouTube พี่ไหม
ได้พี่
<laughs>
เป็นเกียรติอย่างดีครับ
เป็นเกียรติอย่างดีใช่ไหมน้องอาร์ตใช่ไหมน้องอาร์ตอายุเท่าไหร่ลูก
ฮาร์ดครับฮาร์ด
ฮาร์ต
ภาษาอังกฤษลูกหัวใจอ่ะ
อ๋อ heart ที่แปลว่าหัวใจใช่ไหม
อายุใกล้12แล้วครับ
อายุ เกือบ12แล้วใช่ไหมเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร
ครับ วันที่20กรกฎาคมปี2552พี่
เฮ้ยเกิดเดือนเดียวกันด้วย
<laughs>
เกิดเดือนเดียวกันด้วยโอ้
พี่เบ้งเกิดเดือนอะไร
กรกฎาเหมือนกัน
<laughs>
เอาไหนโชว์นี่ไหนโชว์เสื้อดิโชว์เสื้อดิ โชว์เสื้อดิเป็นไง โชว์เสื้อดิเอาแกะออกมาเลยแกะออกมาโชว์เลย
โอ้ตรงนู้นหัวรถจักร GE กำลังทำสับเปลี่ยนใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ GE กำลังทำสับเปลี่ยนอยู่
คุณปู่ของเรา
คุณปู่ GE ทำสับเปลี่ยนอยู่
อุ้ยอุ้ย
อ้าวรูปหล่นแล้ว
เอา
รูปนี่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 อยู่นี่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 พี่เอามาให้ละนี่
โอ้ อันนี้มันเป็นแบบ รูปภาพเลยใช่ไหมพี่อันนี้พี่ถ่ายที่ไหนอะพี่
ถ่ายที่ไหนวะเดี๋ยวดูสิ ถ่ายที่ลำชี
ลำชี เวลาเขาไปเปลี่ยนเวรกันที่แถวอีสานใต้นี่เขาไปเปลี่ยนเวรกลางทางกันที่ไหนพี่
อีสานใต้เหรอ
ลำชีหรือสุรินทร์พี่
ลำชีลำชี เอาใส่แว่นก่อนใส่แว่นก่อนจะได้มองเห็น ต้องบอกก่อนนะน้องอาร์ต มีปัญหาเรื่องสายตาเนาะน้องอาร์ตใช่ไหม
อันนี้หมอ
เอ้ยน้องฮาร์ตน้องฮาร์ตไม่ใช่น้องอาร์ต
เขาให้ ข้างซ้ายบอดสนิทข้างขวาเลือนลางครับ
อ๋อคือ
แว่นนี้ก็ใส่ป้องกันอุบัติเหตุหมอเขาให้ใส่
ใช่ไหม
วางดีกว่า วางตรงนี้
คือข้างซ้ายเนี่ยน้องฮาร์ตเนี่ยสายตาพิการคือบอดสนิทใช่ไหม
ครับ
แล้วขวาเรามองเห็นชัดไหม
พอ เลือนลานครับ
เลือนลางก็คือเห็นแบบลางๆเนาะ
ครับ ครับ
เป็นยังไงเสื้อสวยไหม
โอ้ใช้ได้ครับ
สวยเลยใช่ไหมด้านนู้นเป็นรถจักร
ไอ ไอ้น้ำ
ดุบรถจักรไอ้น้ำดุบรับ
อันนี้มัน การจัดวางล้อมันเป็นแบบไหนพี่
240
240
240รู้จักด้วยเหรอการจัดวางล้อ <laughs> ดูข้างหน้าดูข้างหน้า ดูข้างหน้า ข้างหน้าหัวรถจักร GE พอดีแม่หรือป้าเมื่อกี้นี้ที่โทรมา
ป้าครับ
ป้าน้องฮาร์ดเนี่ยเขาอยากจะซื้อเสื้อให้น้องฮาร์ด
คือผมเนี่ยแหละไปบอกให้เขาซื้อให้เพราะว่าอยากได้มานานละ
อ๋อ ก็เลยเอาแถมรูปถ่ายรูปพร้อมลายเซ็นให้ด้วยน้องฮาร์ดชอบ รถไฟใช่ไหม
อันนี้มันเป็นตึกหรือมันเป็นอะไรพี่ตรงนี้
ไหน อันนี้หัวรถจักร GE ไงดูดีๆ หัวรถจักร GE นั่นน่ะ
ว้าว
มองเห็นไหม นี่หัวรถจักรคันนี้ไงที่วิ่งวิ่งอยู่นี่ไงนี่นี่นี่วิ่งอยู่นี่ไงปู่ GE นั่นเนี่ย
อ๋อ โอ้ย คันเดียวกัน
คันเดียวกันเลย4010ใช่ไหม
เอ อ
โอเคไหม
ตรงนี้มันเป็น
ภาษาอังกฤษ SRT State Railway of Thailand
อ๋อ ข้างบนนี้มันเป็น
เป็นกระจกไงกระจกห้องพคลเอาดูห่างๆอย่าไปดูใกล้ดูใกล้แล้วมันมองไม่ออก ดูห่างๆเห็นไหม
โอ้
โอเคไหม
ดูใกล้แล้วมันมองไม่ออก
เออดูใกล้มันใกล้เกินแล้วมันมองไม่ออกไง ดูห่างๆนิดนึง
โอ้ ตรงนี้เป็นอันนี้เป็นหน้าต่างห้องบกรแล้วเปล่าพี่
อันนั้นเป็นห้องเครื่อง
ห้องเครื่อง
4010นี่คันนี้แหละเนี่ยมาแล้วเนี่ย เอาดูซิใช่ไหม
ยิ้
เออ
ว
นี่ไง คันนี้เลยเนี่ย4010เนี่ย ใช่เปล่า
โอ้
ใช่ไหมใช่คันนี้ไหม
โอ้ย
401มองเห็นไหมมองเห็นไหม
แม่แล้ว เห็นครับ
เห็นอยู่เนาะ
โอ้ โอ้ ปาดโคตรดัง โอ้ย ปาดก็ดัง อันนี้เวลาพอรอเขาเปิด
<laughs>
control ใช่ไหมพี่
อันนั้นนิ้งหน่องไงตัวเครื่องกั้นไงเห็นไหม
อันนี้เป็นเสา
ตัว เสาไฟเครื่องกั้นนิ้งหน่องตรงเนี้ย
อ๋อ
เออ
อันนี้เป็นเสาที่เป็นอันนี้มันเป็นสัญลักษณ์เอาไว้เตือนใช่ไหมพี่
ใช่เสาไฟเตือนไฟสีแดงแวบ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 นั่นแหละ
อ๋อ
เออ
ข้างหลังก็เป็นรถจักรไอ้น้ำอันนี้มันเป็น
อันนั้นรถจักรไอ้น้ำข้างหลังเป็นรถจักรไอ้น้ำ
มันกำลัง ลากรถพ่วงอยู่หรือเปล่าพี่
เป็นรถฟืน รถฟืนไงรถเก็บฟืนไง
มีอักษรย่อไว้ด้วย
รอเรือฟอฟันรอลิงรถไฟหลวง ชอบไหม
ครับโลลิงนี่ผมไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันกลมกลืนแต่ว่ารอเรือกับฟอฟันนี่เห็นอยู่
อืม เออ
ใครโทรมาตอนนี้เนี่ย
น้องฮาร์ดเป็นเด็กที่ รู้เรื่องเกี่ยวกับรถไฟค่อนข้างจะละเอียดพอสมควร
อยู่กับพี่แบงค์อยู่ เค
แล้วก็ พูดอักขระ รอเรือรอลิงนี่ชัดมากนะฮะเป็น ใช่ไหมเป็น
คุกคีกับรถไฟไว้ตั้งแต่เด็กแล้วผมชอบดูมาก
ตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหมแล้วบ้านอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
บ้านอันนี้เป็นร้านที่ลุงมาทำงานเฉยๆถ้าบ้านผมอยู่ในซอย8ถนนมิตรภาพนู่นอยู่ตรงโรงเรียน แล้วก็อยู่ตรงโรงเรียนคอรพอนะพี่โคราชพิทยาคมอ่ะ
อ๋อโคราชพิทยาคม
อยู่แถวๆนั้นแหละครับ
อืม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 แล้วมาเล่นบ่อยไหมมาเล่นที่นี่บ่อยไหม
ก็เวลาลุงมาทำงานก็มาที่นี่แหละเวลาผมแบบได้ยินเสียงรถไฟก็ เป็นตามปกติของผมเลย ต้องวิ่งออกมาดูไอ้ช่องตรงช่องลมหน้าต่างนั้นอ่ะ
ใช่ไหม
ชอบแบบ ได้ยินเสียงรถไฟต้องวิ่งออกมา
อืมแล้วต่อ
เป็น แบบ ประจำเลยแบบ
อืม
เป็นพวกนี้ไงก็ชีวิตประจำวันผมเลยแหละ
เป็นชีวิตประจำวันเลยใช่ไหมโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นตำแหน่งอะไรก็ได้ในการรถไฟพี่
ตำแหน่งอะไรก็ได้ในการรถไฟดูแลตัวเองนะ
ครับ
เข้าใจไหมแล้วก็เรียนหนังสืออยู่ชั้นไหนละ
ป.3มันจะขึ้นป.4 พี่
โรงเรียนอะไรครับ
การศึกษาคนตาบอดนครราชสีมาพี่มันอยู่ตรงภูเขาลาดพี่
อืม โอเคอยู่แถวแถวภูเขาลาดใช่ไหม
ครับ
ก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ดูแล ตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
ครับ
แล้วก็ระวังรถไฟด้วยนะตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะวิ่งลงมาหาที่บ้าน
<laughs>
<laughs> เออเที่ยวที่แล้วก็นู่นเลยเครื่องกั้น
เครื่องกัน
ห้าแยกตรงนู้นนะ
มันเกิดจากอะไรพี่ที่สาเหตุมันตกราง
อัน นี้ต้องรอเขาเจ้าหน้าที่เขา ดำเนินการนะครับ
แล้วเครื่องกั้นตรงนี้นี่ซ่อมเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วนั่นเขาทำเสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้ว
ก็ใช้พนักงานเครื่องกั้นเหมือนเดิม
ใช่แล้ว
4 คันใช่ไหมพี่
ใช่
แต่ก่อนมันเป็น2 คันใช่ไหมพี่
ใช่ลองใส่ดิเสื้อเป็นไงลองใส่ดิใส่เลยสวมเลยถอดแว่นก่อน
ว้าว เดี๋ยว ถ้าไม่งั้นมันใส่ไม่ได้ต้องถอดแว่นก่อน
อ่า ถอดแว่นก่อน ใส่เลย
นะ มันมีป้าย โอ้
คุณป้าน้องฮาร์ดอุดหนุนช่องเราแล้วก็
คือป้าไม่ได้ดูด้วยผมดูคนเดียวแล้วคราวนี้ผมเห็นสวย
ผมดูคนเดียวแต่ ผมชอบใช่ไหม
ครับ โอ้
นี่เลยรอเลย
ใส่ได้ใส่ได้
น้องฮาร์ดรอเลย
เหมือนได้จาก GE
เราจาก GE
โอ้
แอคอาร์ตหน่อยแอคอาร์ตหน่อยแอคอาร์ตหน่อยนี่ เท่หน่อย เก๊กหน่อยเก๊กหน่อย <laughs> โอเคหล่อ เยี่ยมเยี่ยม
ใช้ได้
ไม่ได้เลยแล้วก็รูปเนี่ยเก็บไว้เดี๋ยวหาย เดี๋ยวหาย คือน้องฮาร์ดมีปัญหาเรื่องสายตาเพราะฉะนั้นเวลาจะมองหรือว่าจะหยิบจับอะไรเนี่ย ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง
อันนี้เป็นหมายเลขอะไรพี่
อันนี้เหรอ คันแรกเลย70101
โอ้ที่ใหญ่เขาเลย
นี่ใหญ่เลย
ตรงนี้มันก็เหมือนโดเรมอนอย่างเงี้ยนะผมว่า
ใช่ก็นั่นแหละก็เลยเรียกว่ารถจากโดเรมอนไง
อันนี้มันเป็นระบบลมอัดล้วนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ รู้เรื่องระบบรถไฟค่อนข้างละเอียดนะน้องฮาร์ดใช่ไหม
โอ้ โอ้ย
รู้ละเอียดไหม
ก็ถามว่าละเอียดไหมก็ถ้าผม ต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนนะถ้าผมไม่เคยดูช่องพี่แบงค์แล้วก็ไม่รู้เลยว่าอะไรเกี่ยวกับรถไฟมันเลือกภาษายังไงเลือกผิดเลือกถูกผมไม่รู้เลยเคยเห็นแต่แบบรถไฟมันวิ่งสวย
อืม อืม
สนุก มันแบบเท่
อืม
แต่พอได้มาดูแล้วโอ้โห
ใช่ไหม
รักรถไฟไทยเลย
รักรถไฟไทยเลยใช่ไหม ชอบมากกว่าเดิมอีกใช่ไหม <laughs> โอเคโอเคนี่เดินตามเสาโทรเลขมาเลยนี่มาบ้านน้องฮาร์ด <laughs> เสาโทรเลขสี่อะไร264/3
ใช่พี่
เออเป็นบ้านเป็นร้านที่เช่าที่รถไฟเปิดร้านเนาะ
เช่า ใช่ครับ
เช่าที่ของการรถไฟเปิดร้าน
อีกกี่ปีพี่รถของ ทั้งคู่มันจะมาถึงที่นี่
ไม่นี่เขากำลังสร้างมาแล้วอีกไม่กี่ปีหรอกเดี๋ยวก็ได้นั่งรถไฟรางคู่แล้ว
ตอนนี้มันถึงที่
คลองไผ่
ของไผ่
ใช่คลองไผ่ละ
มันถึงคลองไผ่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่
มีคนชอบรถไฟบางคนก็แบบที่ผมจำได้ทางอีสานใต้ก็จะมี อะไรล่ะออกจาก จิระก็ไปบ้านพะเนาบ้านพระพุทธใช่ไหมพี่
อ่า
ท่าช้างหนองมะโนลมจักราชหินคนหินด่านห้วยแถลงหนองกระทิงลำบายมาทมินชัยแถลงพันธุ์แล้วก็อะไรต่อไม่รู้ผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง มันเร็วเกิน
เออ
มันเร็วเกินผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่จะกลับละเป็นไง ได้เจอตัวจริงครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยครั้งแรกครับครั้งแรกโอ้สุดยอดสุดยอด
ดีใจไหม ดีใจไหม
วัน ตอนแรกอะคือแบบผมแบบโอ้ยเพื่อนมันแบบมัน ยังไงล่ะ
ยังไง
เอาจริงๆก็ ไม่คือผมก็ดูรถไฟเนี่ยแหละแต่ว่าคราวเนี้ย เพื่อนก็แบบดูแต่รถไฟนู่นนี่นั่นก็บ่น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 
อืม
ก็ผมก็ไม่สนใจเรา ชอบในสิ่งที่เราทำ
อืม
เรารักในสิ่งที่เราชอบเราก็พอใจแล้วแค่นี้จบ
อืม
ไม่ต้องแบบอะไรเยอะมากมาย
อืม คือชอบ ชอบชอบรถไฟก็มุ่งมั่นแล้วก็อยากทำงานรถไฟใช่ไหม
ชอบมาก โอ้ยอยากมาก
<laughs> โอเค
ไม่ได้เป็นบกรช่างเครื่องกับเขาก็เป็นตำแหน่งอื่นมันคือการรถไฟมันไม่ได้มีแค่บกรช่างเครื่อง
ถูก
มันมีนู่นนี่นั่นเยอะเลย
อืมมีอีกเยอะแยะเลย ก็ขอให้น้องฮาร์ดได้ทำตามฝันแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ขอให้มีตำแหน่งที่เหมาะสมกับ อ่า สิ่งที่น้องอาร์ตเป็น
เป็นไปได้ผมก็อยากเป็นพวกเกี่ยวกับในสถานีเนี่ยแหละ
อืม
พวกหน้าพวกนายสถานีพวกนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับนายสถานีถ้าเป็นไม่ได้ก็ลูกจ้างการรถไฟเถอะเอา
ลูกจ้างก็ยังดีใช่ไหม
ใช่พี่ คือตำแหน่งอะไรก็ได้ขอให้อยู่ในการรถไฟพอจบ
อืมโอเคก็ขอให้สำเร็จตามความฝันน้องน้องฮาร์ด เนาะก็
ครับ
เดี๋ยวพี่จะลง YouTube ด้วยโอเคไหม
ครับ
แล้วก็ไปดูตัวเองใน YouTube ช่องพี่นะ
เออ
<laughs>
ได้ได้ได้สะดวกเยอะ
ฮะ ฮะอยากเห็นตัวเองในช่อง YouTube ของพี่แบงค์ไหม
โอ้ยอยากครับอยาก
อยากเห็นใช่ไหม เออเออเดี๋ยวพี่
คือผมก็มี เพื่อนชื่อเดียอีกคนนึงเขาก็เคยนั่งรถไฟเนี่ยแหละแล้วก็เคยดูช่องพี่ตอนนี้70,000เท่าไหร่แล้วพี่
อืม เป็นหมื่นกว่าๆจำไม่ได้ละ <laughs> เออ
<laughs> มันเยอะใช่ไหมพี่
โอเคทักทาย FC พี่แบงค์หน่อยเดี๋ยวจะเอาไปลงในช่อง YouTube บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยแล้วเจอกันในช่อง YouTube นะครับน้องฮาร์ดอายุ11ขวบ
ใกล้ 12แล้ว
บ้านอยู่บ้านอยู่โคราชอยู่โคราชตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหม
เกิดที่โคราชครับ
อืมคนโคราช100%ใช่ไหม
ครับ